สวัสดีด้วยกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRA CPT ก็เน็ตฟรีดีแทคก็จะเป็นดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันห้าศูนย์เสียงเนาะ ก็ ยู เอส C แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันสองสองสองดอกจันสี่แปดแปดสี่เนาะตัวนี้เป็นหนึ่งคลิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน ก็นั่นแหละนะครับ ก็ตัวต่อไปจะเป็นดอกจันสองสองสองแปดสองเจ็ดห้า เสียมนะอ๋อ ก็ ยับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันนะครับ หนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดเสียมตัวออกตัวนี้เป็นที่หนึ่งคลิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน ลองสมัครมาดูก็ได้นะครับตามที่เราบอกท่านผู้ชมไป ก็โอเคนะครับลองไปดูได้ครับผม ตามนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับก็อย่าลืมนะ อย่าลืมแล้วกันนะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ให้นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ